และอย่างที่บอกไว้นะครับ เบรกนี้เนี่ยน้องมุก ณัฐณิชาหรือน้องมุกเดอะสตาร์สิบเนี่ยก็จะเข้ามาโชว์สดๆซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาในรายการเรา
ครับชื่อเพลงชีวิตที่ไม่มีเธอครับ
ครับผม โอเค งั้นพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
นานเท่าไร กับเรื่องมากมายที่ต้องเจอ ผ่านช่วงชีวิตที่ไม่มีเธอ กับเวลาที่เลยผ่าน นานเท่าไร ไม่เคยให้ใคร แทนที่เธอ ที่ว่างตรงนี้ของเธอเสมอ แค่เท่านั้น ยังคงเป็นเธอคนนี้ที่อยู่ในฝัน ยังคงเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันเฝ้ารอ อยากรู้เธออยู่ไหนคิดถึงจากใจ ผ่านวันเวลาที่ยากเย็นสักเท่าไร ไม่อาจทำให้ใจหยุดรักเธอ ต่อให้แสนนานแค่ ไหนทุกลมหายใจ แต่ละนาทีของทุกวันที่หมุนไปเธอรู้ไหม ฉันใจมันเพื่อรอเธอ ยังคงเป็นเธอคนนี้ ที่อยู่ในฝัน ยังคงเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันเฝ้ารอ อยากรู้เธออยู่ไหนคิดถึงจากใจ ผ่านวันเวลาที่ยากเย็นสักเท่าไร ไม่อาจทำให้ใจหยุดรักเธอ ต่อให้แสนนานแค่ไหนทุกลมหา ใจแต่ละนาทีของทุกวันที่หมุนไปเธอรู้ไหม ฉันใจมันเพื่อรอเธอ ไม่ว่าแสนนานแค่ไหนทุกลมหายใจ แต่ละนาทีของทุกวันที่หมุนไปเธอรู้ไหม ฉันใจมันเพื่อรอเธอ
โอ้โห
เย่ เพลินเพลิน
ร้องดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้องดีมากร้องดีมาก
อืม
เพลงนี้เรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกของน้องมุกเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
กระแสตอบรับอะไรเงี้ยนะเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แล้ว เห็นด้วยข่าวว่าประกอบละครด้วยอะ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงประกอบละครด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ อืม
ก็แฟนๆก็จะติดตามเนี่ยค่ะ จริงๆเป็นเหมือนแนวใหม่ของมุกเหมือนกันว่าปกติจะร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้
ครับ
อืม
คือดนตรีก็คือเป็นป๊อปป๊อปแล้วก็ผสมความเป็น อาร์ แอนด์ บี ในการร้องเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเป็นไงมายังไงถึงมาร้องเพลงประกอบละครนี้ได้อะครับ
เออ
ค่ะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ้าว
<laughs> เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่เขาบอกมาอีกทีนึงค่ะว่าเป็นเพลงประกอบละครด้วย
<laughs> อันนี้ พี่ๆเขานำพามานะ
พี่ๆก็
ใช่ค่ะ
ครับประกอบละครเรื่องเอ
นำทาง
อนิน่ทิตาค่ะ
อ อนินทิตาเนาะ
ค่ะ
เอางี้แล้วกันใครแต่งเพลงนี้
เออ
เพลงนี้ค่ะพี่แอมค่ะ
ครับ อืม
อืมแล้วโปรดิวเซอร์ล่ะครับ
produce ด้วยเลยป่ะครับ
เอ่อ produce เป็นพี่เอสเธอร์ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วเป็นไงพอจากจุดที่เราประกวดเดอะสตาร์จนมาถึงจุดที่ต้องมาร้องในสตูดิโอจริงๆกับเพลงที่เป็น master จริงๆเนี่ย แตกต่างกันไหม
คือแตกต่างนะคะ
เออ
ยิ่งพอเป็นเพลงเราคือภูมิใจค่ะ แล้วก็ยิ่งเวลาไปโชว์
เออ
มีแฟนคลับร้องตามแล้วเป็นเพลงของเราเนี่ยยิ่งรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ
อืมอืม แล้วช่วงที่ทำงานยากไหม
ช่วงที่ทำงาน
เวลาช่วงที่แบบต้องไปอัดเสียงในสตูดิโอ
อืม
เพราะว่าเดอะสตาร์เนี่ยเราจะมีประกวดเราซ้อมในห้องซ้อมอย่าง
ยากค่ะ
อืม
เดียว
ใช่ค่ะ
อืม
แต่อันนี้ต้องเข้าไปอยู่ในห้องอัด
ยากตรงนี้แหละค่ะ คืออัดสองรอบอะเพลงนี้
เออ
รอบแรกคือไม่ผ่านเพราะว่าเหมือนตื่นห้องอัดค่ะ ปกติอยู่แต่ Live แบบเฮ้เฮ้จำอะไรไม่ได้ก็มั่วๆเฮ้เฮ้อะไร
จริงๆแล้ว
ไอเดี๋ยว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 โอ้
คุตัว
คุ
แซวแซวเล่น
อ่า
ตัวอย่างชัดเจนมาก
ตัวอย่างชัดเจนตัวอย่างชัดเจนชัดเจนนะครับ
แต่จริงๆแล้วเข้าอัดสองรอบก็ถือว่าน้อยอยู่นะฮะจะเข้าอัดนะฮะ
น้อยน้อย ถือว่าเก่งนะสองรอบแล้วผ่านอ่ะ
ครับ
โอ้ยขอบคุณ
ครับ
หลายๆศิลปินนี่
ค่ะ
อืม
เพลงเดียวร้องกันสี่ห้ารอบนะ
อืม
กว่ามันจะถึงจุดที่เหมือนเขาเรียกว่า
อืม
ได้ที่ใช้ได้ใช้งานได้นะฮะ
เออได้ที่ได้ที่ นะครับผมอ่ะอย่างเนื้อหาเพลงนี้เนี่ย พูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างอธิบายสักนิดหนึ่งเอ
อืมเพลงนี้ก็เป็นเหมือนการรอคอยนะคะ
อ อืม
เอ่อเหมือนคนคนหนึ่งที่รอคอยอีกคนหนึ่ง
ครับ
แม้จะลำบากแม้จะยาวนานก็ยังรอค่ะ
อื
เศร้าๆแบบสวยๆค่ะ
อ๋อทราบแบบสวย
ม อันนี้ เศร้าเศร้าแบบสวยๆซะด้วยนะ
ๆสำหรับเพลงต่อไปแล้วครับมี plan ไว้หรือยังครับว่ายังไงเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เออ อ่า
อ๋อยังเลยค่ะก็เป็นเพลงนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อย
อืม
เอ็ม วี ด้วยค่ะ
อ่าแล้วผลงานอื่นๆล่ะมีจะเล่นละครไหมมีเล่นหนังไหม
ยังค่ะยังคงอาจจะต้องไปเกาหลีก่อนนิดนึง <laughs> แซวแซว
<laughs> ไม่ชอบอ่ะ เออเออเออเนาะไปเกาหลีนี่คือไปร้องเรียนร้องเพลง
อ่าก็ได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้ไปเรียน
<laughs>
acting ไงคะ
อ่าเรียนเต้นเรียน acting อะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะให้สุดท้ายแล้วให้น้องมุกเนี่ยฝากผลงานเพลงนี้กับคุณผู้ชม
อ๋อได้ค่ะ
นะครับ อืม
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เลยเป็นกำลังใจที่ดีกับมุกมากๆค่ะเพลงนี้ก็ถ้าอยากดาวน์โหลดกันนะคะ
ครับ อืม อืม
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าค่ะ iTunes Store หรือว่า
ครับ
เค เค Box ก็ได้ค่ะเพลงก็ปล่อยแล้วค่ะที่
อืม
youtube dot com slash gmm grammy official ค่ะ
โอ้โหนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องมุกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
นี่วันนี้ก็มีแฟนๆมาเชียร์ถึงห้องส่งเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องมุกมากๆที่นำเพลงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
มาโชว์สดๆในรายการของเรา
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
นะครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmmmusic ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี